ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูดอยฟาร์มครับผมตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นฟาร์มเห็ดระหว่างทางที่เราจะเดินทางไป กันวันนี้ก็เลยแวะกินข้าวกันสักหน่อยครับผมก็ที่นี่จะเป็นแบบเมนู signature ก็จะเป็นพวกเห็ดหอมครับผมก็ ลอง แวะมาดูครับถ้าผ่านเส้นทางนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวลองรอกินอาหารกันแล้วก็เดินทางกันต่อครับผม อ่าภูดอยฟาร์ม บรรยากาศประมาณนี้ครับผมบรรยากาศคาเฟ่เดียวครับผมริม ดอยสวยดีครับ นี่ไปเดี๋ยวกินข้าวกันครับผมทุกคน ทำได้เลยพี่บอกกินได้เลย
อ๋อ
พ่อลองชิมกันเลย แหนมเห็ดหอม
บ้านั่งตรงนี้แหละ
ทุกคนนะผมอันนี้คือแหนมเห็ดหอมครับ ก็เป็นน่าจะเป็นเห็ดหอมจาก สดๆจากฟาร์มพี่เขาเลย นี่บรรยากาศร้านประมาณนี้ ลองชิมนะ เห็ดหอมแหนม
หนูชิมไหม ไม่เผ็ดลองชิมไหมลูก
อืม กรุบๆเลย ไม่เผ็ด
ลองไหม น้องอยากลองไหม
แน่ๆเลยอะ
ไหนความเผ็ด
นี่ฟาร์มเห็ดไม่น่าใช่
เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะ
อืมไม่น่าใช่
ขนาดแม่บ้านเขาอยู่ตรงนั้น
ครับผมแล้วก็สั่งมาเป็นเมนู กะเพราเห็ดครับผมอันนี้ก็เป็นใส่หมูสับด้วยอันนี้ก็เป็นกะเพราเห็ดล้วนนะผม แล้วก็ยำแหนมอันนี้ ยำวุ้นเส้นไอ้ยำมาม่าเห็ดจะไม่มา รายการใช้ได้เลย อืม ครับผมก็จากที่เรากินร้าน ภูดอยฟาร์มเห็ดก็ ตรงนี้คือเขาปลูกเห็ดนะครับแล้วก็เอาไปให้เรากิน
ตุ่มๆ
นี่ครับนี่น้องกำลังขึ้นมาเลยเนี่ย
กำลังเป็นตุ่ม
นี่ทุกคน นี่คือเห็ดหอมครับผม นี่ ไอ้คนนี้ก็นี่ก็คือเห็ดเอาไม่ใช่เห็ดนี่หว่า
ไหน
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เห็ดใช่ไหม
ใช่นั่นไงเป็นตุ่มขึ้นมา
นี่นะเนี่ยนะ
ก็คือก้อนเห็ดนั่นแหละอันนั้นนะก็ก้อนเห็ดแต่ยังไม่มีตุ่มไงนี่ไงอันนี้มีตุ่มขึ้นมานะมีเห็ดมีดอกเห็ด
อ๋อ อ๋อนี่
อ๋อเขาเขาก็เด็กขึ้นมาใช่ไหมแม่
ขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็ถ้าน้องโตกว่านี้หน่อยพรุ่งนี้เขาน่าจะเก็บได้แล้วที่แบบเป็นตุ่ม
อืม ครับนี่คือฟาร์มเห็ดของ
โตขึ้นมาหน่อย
ของทางร้านนะผมก็เนี่ยปลูกแบบนี้นะผมบ้านๆดี นี่ครับ
ดูดู
เห็ดหอม
ง่าย
เห็ดนะ นี่ครับทุกคนฟาร์มเห็ดของเรา ไปครับทุกคน เดินทางกันต่อครับ สวัสดีจังหวัด Chiang Mai อย่างเป็นทางการครับทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่โป่งแยงครับผม ก็เริ่มต้นด้วยกิจกรรม adventure แล้วผม แล้วก็มาโป่งแยง The Jungle นะผม นี่ครับก็จะเป็นมีน้ำตกด้วยเหรอ นี่ครับบรรยากาศทางเข้าเครื่องเล่นของเราวันนี้ ก็วันนี้เราคงจะ
ตรงเนี้ยที่ที่ที่พ่อที่พ่อเดินเนี่ยที่พ่อเดินตรงไม้อะที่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 พี่ไอซ์เขาทำพ่อแบบเนี้ย
ทำกิจกรรมที่นี่ครับผม อืม อืม ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินขึ้นดูข้างบนก่อน ว่า บรรยากาศ โป่งแยง The Jungle เป็นไงครับผม แค่ทางเข้าก็มันแล้วเนี่ย แค่ทางเข้าก็เหนื่อยแล้ว ทุกคนที่ดูทางเข้า เป็นสะพานลิงเลย ไปครับ ไปลุยกัน มา ผจญภัยกันนะผมทุกคน ไป
โอ้ยพ่อซิกมาก
ถึงจัด
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้
โอ้ย โอ้ย
อย่าโยก
โอ้ย แม่แล้วแม่แม่มันกระชากออกมา อุ้ย
โอ้ เร็วจัดโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้โห
ยโอ้ดูแม่แบบ
ดูแม่ดูแม่ ดูแม่ดูแม่
ดูแม่ โอ้ย
เป็นไงมันไหม
มันมัน จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
จ่ายเงินเพิ่ม
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวครับผมไร่ชา
ถึงคู่
เฉิงฟู่ครับ ก็มาดูวิถีชีวิต ของที่นี่ครับผมที่นี่ก็อาจจะ ถ้าเราเดาก็คงจะ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ชีวิตวิถีชีวิตดั้งเดิมอาจจะแบบจัดแสดงโชว์อะไรเงี้ยมั้งครับเดี๋ยวเข้าไปดู ในมาแล้วก็เดินเข้าไปดูหน่อยว่าบรรยากาศเป็นไงครับ ผมก็ไม่เคยมานะมา Chiang Mai หลายรอบแต่นี่คือครั้งแรกที่ เดินเข้ามาหมู่บ้านกะเหรี่ยงครับผม ก็เนี่ยครับเป็น feel แบบ ท่องเที่ยว ประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อย บรรยากาศข้างในก็จะเป็น อ่า เป็นโซนของขายครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าบ้านที่เขาอยู่จริงๆหรือเปล่านะ ก็อยู่ทุ่งนาอะไรแบบนี้ครับผม นี่ แต่กันอ๋อน่าจะเป็นคนอยู่จริงๆครับผมเพราะผมเห็นเห็นข้าวเห็นของที่เขาวางกันอยู่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน ต้นฝ้าย ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จัดให้แสดงดูว่าภายในบ้านเขา จัดยังไงบ้างครับก็ประมาณนี้ผมก็ บรรยากาศ เสียเงินเข้ามาคนละหนึ่งร้อยบาทครับผมก็ เข้ามาดูสักหน่อยกัน ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่ตัวเมือง Chiang Mai แล้วผมเราอยู่กันที่ถนนนิมมานนะผมเรา พักกันที่โรงแรมใบหยกเจ้าครับผมใบหยกเจ้า Chiang Mai ครับผมก็ คืนละประมาณ หนึ่งพัน บาทครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู
หกเท่าไหร่นะ
อ่ะ
หกพัน
หนึ่งพัน บาท
อ๋อ ไม่นะ
หกพันครับโอ้โห
หูไม่ดี
ตึงเกินหกพัน
ตอนนั้นตอนนั้นมันจะพันสี่
ครับผมจะเข้า ไปดู ห้องกันนะผมก่อนที่ตอนเย็นไปดูว่ามีอะไรกินให้เรา กินกันบ้างที่นิมมาน Chiang Mai วันนี้ครับผม ไปครับ พักผ่อนกันแป๊บหนึ่ง
อืม
ว้าวห้อง โอ้ โอ้
โอ้ย
ห้องเฟี้ยวมากครับผมทุกคน มีห้องรับรองด้วยมีห้องนั่งเล่นด้วยผม
มีแบบ
นี่
ให้ทำไอ้นี้ด้วย
ครับบรรยากาศห้องใช้ได้เลย
คุณบอยบอกเลย
อันหนูเสียบเสียบที่เสียบบัตร นี่ครับผม มีห้องนั่งเล่น มีห้องครัวเป็นบาร์ครัวเล็กๆครับผม
มีชั้นเก็บรองเท้า
แล้วก็นี่ครับห้องนอนของเรา โอ้ใช้ได้เลย ทุกคน ห้องดีเลยครับผม นี่
ของจริงอะ
บรรยากาศ
ของแท้อะ
เมือง Chiang Mai ครับผม ยามเย็น โอ้
เฮ้ยเหมือนตู้เซฟเลยอะ
ตู้เซฟแหละ
ข้างหลังเขาเหรอ
ก็ตู้เซฟนี่ไง ครับผม นี่คือโรงแรม ห้องพักของเรากับโรงแรมที่มีชื่อว่าใบหยก
มีอะไร
เจ้า Chiang Mai ครับผมคืนละ หนึ่งพัน บาท บรรยากาศโอเคครับ ถ้าใครมา Chiang Mai ก็แนะนำเลย นี่ที่ที่ไฮไลท์คือตรงนี้ครับผม มีบาร์เล็กๆด้วย โอ้ดีว่ะ โอเคครับผมทุกคนเราขอพักผ่อนก่อนแล้วมาเจอกันตอนค่ำๆนั้นหน่อยกันว่าเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินในตัวเมืองครับผมเราไปดูว่าเราจะไปกินร้านไหนกัน ครับเจอกันตอนเย็นครับ ก็ สวัสดียามเย็นที่ถนนนิมมานนะผมก็ ถนนนี้ก็คงไม่ต้องบอกว่ามีอะไรให้เรากินบ้างครับผมแทบจะมี ทุกอย่างที่เราอยากกินครับผมแต่ก็คงวันนี้คงจะหาอะไรกิน กันแล้วก็พักผ่อนมื้อเดินทางกลับบ้านกันแต่เช้าครับผมก็เดี๋ยวไปหาอะไรกิน สักหน่อย กับที่ถนนนิมมานนะผม บรรยากาศยามเย็น มันธรรมดาก็ คึกคักอยู่นะครับผมทุกคน นี่ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กินกันชิวๆในเมืองครับผมเราอยู่กันที่ ร้านคุณหมูหมูกระทะผมแต่วันนี้ขอ เป็นชาบูแล้วกันวันนี้ครับผมก็ คนละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทครับผมทำคืนนี้ ชิวๆไปครับผม แล้วก็มาเจอกันตอนเช้าครับ เออแต่ว่าครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบอ่าเป็นของแบบ handmade อะไรแบบนี้ก็ เย็นๆยามค่ำคืนก็มาเดินได้ครับผมบรรยากาศใช้ได้เลย บรรยากาศ ยามเย็นๆตอนนี้ก็จะประมาณ อ่าสองทุ่มครึ่งครับผม คนตรงนี้ค่อนข้างคึกคึกคักเลย นี่ครับดูคนครับ งาน handmade ทั้งนั้นเลย ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่วัดศรีดอนมูลครับผมก็เป็นวัดหนึ่งที่เราควรมากราบไหว้ ถ้ามาจังหวัด Chiang Mai ครับผมก็วัดนี้ก็จะเป็นวัด ค่อนข้างจะสวยงามครับผมก็ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องครูบาน้อยครับผมก็ ถ้าใครมาจังหวัด Chiang Mai ก็ ลองมาแวะเที่ยวดูนะผมก็ที่นี่คงจะเป็น จุดสุดท้ายที่เราจะเดินทางมาเที่ยวกันในทริปเหนือผมก็ จบคลิปด้วยการมาเที่ยววัด ศรีดอนมูลครับผม วัดก็บรรยากาศ ประมาณนี้เลย สวยงามดีครับผมทุกคน นี่ครับวัด ก็ ยังไงถ้าชอบคลิป แบบนี้ก็ฝาก กดติดตามกด subscribe
ท่านมาถึงกันตอนนี้นะครับเรียนทุกท่านขึ้นบนวิหารหลวงใหญ่นะครับ
ให้เราด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางครั้งต่อไปครับผมยังไงก็
วันนี้ประกอบพิธีบนมหาวิหารนะครับ
เจอกับการเดินทางในครั้งหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปด้วยวัดศรีดอนมูลครับผมบรรยากาศแบบนี้เลย